สวัสดีค่ะ หลังจากหายไปสองปีทริปน่านของเราวันนี้ก็มา
ที่เลื่อนมาสองพันสองสอง
อันนี้คือเราแวะกันที่แรกนะคะ ที่นี่คือ
Summer
Summer by โคโค่แทมค่ะ
เรามาเจอนักท่องเที่ยวค่ะ เจอนักท่องเที่ยวต่างดาว
ที่นี่อันนี้เจ้าพ่อกวนอูนะคะ
ชินาลี ชินาลี
แปลว่า
ชินาลี
แปลว่าอะไร
แปลว่า
说什么？
แปลว่าอะไร
哎呀！
อะไร เออ สวัสดีค่ะ
Welcome my room นะคะ
สำหรับคืนแรกของเราคือที่นี่ ไปค่ะ เวอร์ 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 ถึงแล้วนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
บ้านสวนลางสาด
บ้านสวนลังสาดค่ะ
เขาบอกว่าต้องมา
หนทางเป็นยังไงคะ
ต้องมากินหนทาง
หน
ลำบากลำบนมาก
หนทางคือ
ไม่แต่ หนทางคือรู้สึกเลยว่าต้องเป็นร้านที่อร่อยมากแน่ๆ
ใช่ค่ะ เราจะมาถึง Samui แล้ว มื้อนี้
อันนี้คือเขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
เป็นออเดอร์ซาโต
ออเดิร์ฟค่ะ
ถ้าไปเมืองเหนือก็จะเป็นอันนี้ไงเป็นแบบพวกน้ำพริกเอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มเป็นแก้มอันนี้ก็เป็นน้ำพริกกะปิก่อน
ใช่ใช่ใช่ น้ำพริกกะปิใต้
ไป
เริ่มเลย
ส้มอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศร้านก็น่ารัก
น่ารัก
ดูค่ะ กินเกลี้ยงเลยค่ะ
เชฟบอกมาทักทาย
ไหล บ้านสวน
บ้านสวนลางสาดอ่ะ
อะไรนะลางสาดเข้าไปทุกที่แล้วนะแบบเนี้ย
สนุกสนุกสนุกเฮฮาตีกันตีกัน
ตีกันด้วยเหรอ
ตีกันเหรอแป๊บนึง ตีกันไม่ให้เหรอ โอ้ sorry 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 เอาบอกตีกัน
Hi guys, day two.
Hi. Good afternoon.
Hello.
We are going to
ขนมจีนค่ะ
ป้าไมตรี
มาสมุยต้องกินขนมจีน
อ่ะเดี๋ยวขอดู costume วันนี้หน่อยค่ะดูคอส ถึงแล้วค่ะขนมจีนป้าไมตรีนะคะ เดินทางมาลำบากลำบนมาก ผักฟูๆแน่นๆเลยจ้า ค่ะ อยากได้อลังอ่ะเอามาชวนชวนเพื่อนอีกได้ไหมชวนเพื่อน
Oh my god! My goodness! Oh my goodness! Oh my goodness!
ไม่ต้องกลัวนะครับ
เข้าใจยังเข้าใจยัง เข้าใจหรือยัง พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง ถึงแล้วค่ะที่พักสำหรับคืนสุดท้ายก่อนกลับกทมที่นี่ที่ไหนคะ
ทรายสมุยฮอเทล
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ถือมาลงมาแล้วก็แบบจีบจีบดื่มแทนน้ำเออดีค่ะตอนนี้เวลา
ให้เลวกว่านี้ฉันก็ยังยินดีจะทำ
คือตอนเนี้ยมันสี่โมงเย็น
เมาแดะ
แต่เนี้ยยกกินตั้งแต่เช้าแล้วไม่หมดสักที
อยู่ที่นี่อยู่ที่นี่มาสามปีแล้วนะคะ อันนี้คือมุมโปรดนะคะ ตกเย็นประมาณหกโมงกว่าๆโพเพโพเพ
ไปเรื่อยไปเรื่อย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 
ก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
เออฮะ
เรื่อยเรื่อย จะไปกับแสงสี สวยสวย สี เออสนุกเออสนุกไปอีกไปอีกไปอีกเออ เรากำลังจะกลับบ้านแล้วขึ้นเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
ปิดรายการด้วย
แล้วเรา
ระหว่างรอนะคะ ขึ้นเครื่องนะคะ เราก็ทำการตรวจโควิด เพื่อเป็นการรับผิดชอบนะคะ เพราะว่า
อืม
รับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
เราเที่ยวแล้วนะคะ เราก็ตรวจโควิดก่อนเข้าบ้านนะคะ เราจะไม่เอาโควิดกลับบ้าน แล้วก็ผลออกมาเป็นยังไงคะทุกคน
แทนแทนแทนแท
อันนี้ของคุณปิยพรนะคะ
น
ของคุณชนิกาและของคุณดาลิตนะคะ โอเค
ค่ะ ทุกคนไม่ติดนะคะบ้านได้นะคะ
รอดค่ะ
ปลอดภัยนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะวันนี้
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า
น้ำตาไหลไปแล้วกันคนละหยด
สุดท้ายนะคะ enjoy Samui
See you next trip ค่ะ
มากๆ
บ๊ายบาย
ซ้อมก่อนซ้อม ชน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 
เมาน้ำเปล่าเหรอ
เมาชา